ใครกำลังมองหารถกระบะ สี่ ประตูสภาพดีราคาเบาๆ ห้ามพลาดคันนี้ครับ Toyota Revo Prerunner สี่ ประตู สองจุดสี่ E Plus ปี สิบแปดจุดสิบเก้า สีดำเข้มหล่อๆ ไมล์แค่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น โลเท่านั้นครับสำหรับภายในเนี่ยจะได้เป็นโทนสีดำเบาะหนังสีดำพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน มีจอกลาง Bluetooth กล้องถอยชัดๆนะครับผมมาพร้อมเกียร์ธรรมดาแบบ หก สปีด แล้วก็ Eco Mode Power Mode นะฮะขับมันประหยัดน้ำมัน เครื่องเป็น สองจุดสี่ ดีเซลนะครับผมสภาพแห้งๆเดิมๆ ใช้งานได้อีกยาวๆเลยครับ ราคาแค่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้น เก้าพัน บาทเท่านั้น ใครสนใจอย่ารอช้านะครับ กดดูคลิปเต็มได้เลยครับสวัสดีครับ อยู่กับผมบอยเพชรยนต์กันอีกเช่นเคยนะครับผมกับคลิปนี้นะครับรีวิวรถมือสองแบบละเอียดเหมือนเดิมนะครับผมวันนี้จัดนะฮะสายกระบะใครใช้งานรถเอาไว้ใช้งานหรือว่าใช้ภายในครอบครัวก็ตอบโจทย์นะครับเป็นตัว Toyota Revo Prerunner สี่ ประตูนะฮะรุ่น สองจุดสี่ E Plus ปี สองพันสิบแปด คันนี้จดทะเบียนในปี สองพันสิบเก้า นะครับเป็นสีดำนะฮะราคาพิเศษ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับฟรีดาวน์คันนี้ผ่อนเริ่มต้นเบาๆนะครับเดือนละประมาณ เก้าพัน บาทเท่านั้น เป็นเกียร์ธรรมดาแบบ หก สปีดนะครับผมสำหรับคันนี้เนี่ยจะเป็นตัว E Plus นะฮะก็ถือว่าเป็นตัวท็อปของรุ่นเกียร์ธรรมดาเลยนะครับผมสีดำสวยงามครับจากโรงงานเลยนะฮะไมล์แท้ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน กิโลเมตรเท่านั้นครับตัวถังนะฮะไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำมาแน่นอนนะครับผมไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะครับมาพร้อมไฟ Daytime Running Light ให้เรียบร้อยแล้ว สภาพสวยใสสมบูรณ์ถัดมาด้านล่างมีไฟตัดหมอกให้ครบเลยนะครับกระจังด้านหน้านะครับดีไซน์สีดำตัดกับโครเมียมสวยๆเลยนะครับดูดุดันแล้วก็ดูหล่อเท่ไปเลยนะครับผมไฟหน้าฝั่งนี้สภาพสวยใสไม่มีเหลืองนะครับเป็นไฟโปรเจคเตอร์พร้อมไฟ daytime ไฟตัดหมอกมีให้ครบนะฮะในส่วนของผิวพรรณฝากระโปรงนะฮะเงางามแบบนี้เลยนะครับเหลี่ยมสันคมสวยชัดไม่ได้มีรอยบุบไม่ได้มีรอยลักยิ้มใดๆมานะฮะรถของเรามีรับประกันให้นะครับไม่ชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำหรือว่ากัดสีมานะครับผมภาษีก็ต่อให้แล้วนะครับหมดปี หกเก้า เดือนมกราคมนะฮะสำหรับคันนี้นะครับผมใครสนใจตัว E Plus บอกได้เลยว่ารีบเลยนะครับเพราะว่านานๆจะมาทีนะสำหรับตัว E Plus จะได้ในส่วนของภายในที่เป็นเบาะหนังเรียบร้อยแล้วแล้วก็มีจอกลางกล้องถอยมีให้นะฮะไฟหน้าได้เป็นแบบโปรเจคเตอร์ไม่ใช่เป็นฮาโลเจนเหมือนตัว E นะครับผมสำหรับตัว E Plus เนี่ยก็จะได้แบบพิเศษขึ้นมาหน่อยนะครับผมเส้นสายด้านข้างเหลี่ยมสันคมสวยชัดนะฮะไม่มีกับสีเปลี่ยนสีมานะฮะสำหรับตัวล้อแม็กเนี่ยเป็นล้อเดิมขอบ สิบเจ็ด นิ้ว ยางปี สองพันยี่สิบสาม นะครับซึ่งเริ่มเสื่อมสภาพนิดหน่อยนะครับเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนยางให้ใหม่ก่อนส่งมอบอีกทีหนึ่งนะครับผมภายในเดิมๆนะครับซุ้มเดิมๆโช้คเดิมไม่มีรอยตัดต่อใดๆมานะฮะกระจกมองข้างมาพร้อมไฟเลี้ยวปรับพับไฟฟ้าเป็นแบบโครเมียมครอบไปนะครับมีสัญลักษณ์โลโก้ Hilux อยู่ครบเลยนะฮะติดในส่วนของฟิล์มแล้วก็คิ้วกันสาดให้เรียบร้อยแล้วพร้อมใช้งานนะครับสำหรับตัวมือจับประตูได้เป็นแบบโครเมียมเงางามแบบนี้เลยนะครับมาดูในส่วนของภายในกันบ้างนะครับ นี่ครับ สภาพภายในนะครับจะได้เป็นโทนสีดำทั้งคันนะครับเบาะหนังสีดำจากโรงงานเลย สภาพสวยนะครับไม่มีขาดไม่มีรอยคราบนะครับผมยังตึงยังแน่นนะฮะเป็นโลโก้ Revo เดินด้ายด้วยสีแดงนะสำหรับตัวเบาะเนี่ยสภาพสวยมากครับ เนี่ยคือเนียบมากๆนะสภาพเบาะเนี่ยถ้าแบบว่า ดูแลดีมากนะไม่ย่นไม่ยับเลยนะครับผมว่าคันนี้เนี่ยเจ้าของเดิมนะค่อนข้างจะรักรถแล้วก็ดูแลรถดีครับสภาพดีมากนะฮะพวงมาลัยเป็นแบบมัลติฟังก์ชันนะครับผมตะเข็บเดินได้ครบถ้วนนะฮะมัลติฟังก์ชันนี่ก็ใช้งานง่ายนะควบคุมเครื่องเสียงโทรศัพท์ Bluetooth ได้เลยนะครับที่ซ้ายมือสามารถรับสายวางสายได้ นะในส่วนของจอกลางเนี่ยเป็นขนาด เจ็ด นิ้วเชื่อมต่อ Bluetooth ได้นะฮะมีกล้องหลังมองได้ชัดเจนนะฮะพอเวลาเข้าเกียร์ถอยก็ติดปั๊บเลยนะครับผมแล้วก็เสียงลำโพงก็ชัดดีลำโพงเสียงดีนะครับผมสำหรับตัวแอร์เนี่ยเป็นแบบหมุนมือใช้งานง่ายๆเย็นเร็วนะแรงลมดีมากครับแล้วก็ช่องแอร์เนี่ยสวยงามนะครับเนี่ยสีดำแบบนี้เลยนะครับผมส่วนตัวเกียร์เป็นแบบ manual หก สปีด จะมีในส่วนของตัวอ่า Eco Mode นะครับแล้วก็ Power Mode นะให้กดสลับได้ตามต้องการนะครับใช้งานจริงได้นะวิ่งไกลก็สบายหรือว่าจะใช้งานแบบว่าบรรทุกก็ไหวนะครับผมเกียร์หกสปีดนี่ก็ขับสนุกแล้วก็ได้ในเรื่องของความประหยัดน้ำมันด้วยนะครับผมนะครับตรงกลางก็มีที่วางแก้วที่เก็บของเยอะนะฮะช่องชาร์จไฟมีให้ครบเลยนะครับผม เนี่ยแดชบอร์ดด้านบนสีไม่มีซีดไม่มีจางนะไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัติได้ด้วยนะครับผมสำหรับบ้านบังแดดบังแดดเนี่ยพลาสติกยังไม่ได้แกะออกเลยนะฮะ clean ๆสวยๆนะครับเพดานไม่มีรอยสักยงสักยันต์ใดๆแป้นเบรกคันเร่งแป้นคลัตช์นะฮะไม่มีรอยสนงสนิมนะฮะสภาพสวยเลยนะครับไม่มีช้ำด้วย แล้วก็ตามซอกประตูนะ mark สีอยู่ครบ ไม่มีรอยแกะไม่มีรอยไขรอยอาร์คเดิมโรงงานอยู่ครบนี่ครับ หัวน็อตยังคมยังสวย mark สีอยู่ครบ ประตูด้านหน้านะครับผมฝั่งฝาแท้เดิมนะครับไม่ได้มีการเปลี่ยนไม่ได้มีการซ่อม แผงประตูเดิมตะเข็บเดินด้ายต่างๆครบถ้วนสมบูรณ์ที่วางแขนของเขาจะใช้เป็นวัสดุหนังบุนุ่มไปนะครับผมกระจกเป็นระบบไฟฟ้าออโต้ฝั่งคนขับนะสามารถปรับพับกระจกไฟฟ้า ให้เรียบร้อยนะครับผม นะครับตามซอกประตูด้านหลังขวานะครับน็อตไม่มีรอยไขรอยแกะ หัวน็อตไม่มีรอยเยิ้มจากการทำสี อันนี้เป็นสติกเกอร์เดิมนะครับไม่ได้มีการแกะเกาหรือว่ารอยพ่นสีทับมาแต่อย่างใดเลยนะครับผม ใครหารถกระบะไว้ใช้งานนะครับบรรทุกคนก็ได้นะฮะบรรทุกของก็ดีนะฮะคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะฮะห้องโดยสารกว้างขวางนั่งสบายนะฮะเป็นเบาะหนังสภาพดีสภาพตึงสภาพแน่นไม่มีฉีกไม่มีขาดเช่นเดียวกันนะครับสวยตึงแน่นใช้งานยาวๆดึงลงมาได้ครับเป็นวางแขนวางแก้วได้ถ้าเกิดนั่งกันสองคนหรือว่าถ้านั่งสามคนก็พับเก็บไว้นะครับแล้วก็นั่งกันได้สามคนนะฮะ ตรงนี้กว้างขวางนะฮะพื้นที่วางขาค่อนข้างเหลือเฟือนั่งได้สบายเลยนะครับ ตามซอกประตูนะครับน็อตไม่มีรอยไขไม่มีรอยแกะครับหัวน็อตยังคมยังสวย ประตูหลังขวานะฮะไม่ได้มีการแกะซ่อมมาแน่นอนนะครับเช็คให้ดูอย่างละเอียดแบบนี้เลย แผงประตูเดิมๆสภาพสวยไม่มีช้ำ จุดสติกเกอร์เดิมโรงงานนะครับแนบสนิทนะไม่มีรอยพ่นสีสาดสีอันนี้จะเป็นสติกเกอร์เดิมโรงงานเลยนะครับผม นะฮะเดี๋ยวมาดูด้านด้านท้ายกันต่อนะครับต้องขออภัยด้วยอาจจะแคบนิดนึงช่วงนี้รถเข้ามาใหม่เยอะนะครับผมทำให้พื้นที่การรีวิวเนี่ยไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่อาจจะแน่นๆนิดนึงนะครับ ด้านท้ายไฟเบรกด้านหลังสภาพสวยใสไม่เหลืองนะครับผมไม่มีรอยแตกรอยร้าวไฟเบรกแท้เดิมโรงงานนะสภาพสวยๆเลยโลโก้ทุกอย่างอยู่ครบๆมือจับฝาท้ายเนี่ยจะเป็นแบบโครเมียมนะครับจะมีกล้องถอยเดิมๆจากโรงงานติดอยู่ตรงนี้มีในส่วนของไฟเบรกดวงที่สามให้ นะครับโลโก้ทุกอย่างอยู่ครบด้านท้ายไม่มีรอยบุบหรือว่ารอยชนหนักมาครับ ถัดมานะในส่วนของตัว แม็กไลเนอร์นะครับผมว่าคันนี้สภาพยังดีอยู่เลยนะครับผมถ้าไม่ได้ผ่านการบรรทุกหนักมาแต่อย่างใดเพราะว่าปกติแล้วอ่ะก็นะฮะคนที่ออกรถกระบะสี่ประตูส่วนใหญ่เนี่ยเน้นบรรทุกคนมากกว่าไม่ค่อยเน้นบรรทุกของหรอกแต่ว่า จะมีบรรทุกของเล็กๆน้อยๆนะครับคันนี้ก็ตอบโจทย์นะสำหรับ สายครอบครัวนะฮะที่ใช้บรรทุกของด้วยแล้วก็โดยสารคนด้วยนะครับได้นั่งนั่งกันแบบเต็มๆสักประมาณห้าคน นะเส้นสายด้านข้างฝั่งนี้ก็สีผิวสม่ำเสมอกันครับไม่ได้มีสีโดดหรือว่ากับสีใดๆมานะครับเนี่ยครับเพราะว่าถ้าเกิดมีการชนจากด้านข้างมีการทำสีที่ประตูแล้วเนี่ยสีมันไม่ตรงแน่นอนครับอันนี้คือสีเดิมเลยนะฮะในส่วนของตามแผงประตูนะที่วางแขนต่างๆสภาพก็ไม่ได้มีช้ำจากการใช้งานหนักนะฮะตกแต่งด้วยงานบุนุ่มอย่างดีตกแต่งด้วยงานสีเทาวัสดุทุกอย่างใช้งานได้เป็นปกติครับ ซอกประตูเดิมๆน็อตไม่มีรอยแกะไม่มีรอยขยับนะครับโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมเลยนะครับแล้วก็คันนี้นะครับก่อนส่งมอบเดี๋ยวจะมีการตรวจสอบตรวจเช็คพวกช่วงล่างของเหลวนะครับระบบส่งกำลังต่างๆตรวจสอบให้หมดเลยนะครับแล้วก็ถ่ายน้ำมันเครื่องให้ก่อนปล่อยพี่ๆมั่นใจได้ได้รถมือสองคุณภาพดีไปใช้งานแล้วก็การดูแลอย่างดีแน่นอนครับ นะครับแผงประตูด้านหลังซ้ายสภาพสวยเดิมเช่นเดียวกันไม่มีช้ำจากการใช้งานหนักที่วางแขนวัสดุหนังบุนุ่มอย่างดีนะตะเข็บเดินด้ายต่างๆครบถ้วน แก้มเดิมน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับหัวน็อตยังคมยังสวยอยู่ นะครับและสำหรับตัวซอกด้านในเช่นเดียวกันหัวน็อตยังคมยังสวยไม่ได้มีรอยไขรอยแกะครับ นี่ครับหัวน็อตยังคมยังสวยเดิมๆจากโรงงานแบบนี้เลยแล้วก็ไม่ได้มีรอยเยิ้มจากการทำสีใดๆมานะครับ นะสีเดิมๆทั้งคันนะเป็นสีเดิมเงางามแบบนี้เลยนะฮะเดี๋ยวมีการล้างแล้วก็ขัดสีกันอีกทีหนึ่งเพราะว่าโซนนี้เป็นโซนที่จอดรถเข้าใหม่รอการปรับสภาพอยู่นะเป็นโซนโกดังสามของร้านเรารถเนี่ยจะมีค่อนข้างเยอะเลยนะครับผมนะครับเรียงกันอยู่ตรงนี้เยอะเลยนะครับผมมีทั้งรถเก๋งรถตู้ขายหมดนะใครสนใจคันไหนก็ติดต่อมาได้เลยนะครับแต่หลักๆช่องนี้จะลงไว้เฉพาะกระบะเท่านั้นนะครับ ไปดูห้องเครื่องกันนะครับเครื่องยนต์เป็นดีเซลขนาด สองจุดสี่ ลิตรนะครับ ดี โฟร์ ดี หนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้า นะครับผมให้ความประหยัดทนทานนะครับแล้วก็สภาพห้องเครื่องเนี่ยแห้งสนิทไม่มีรอยน้ำมันเยิ้มหรือว่ารอยแกะแก้ไขแต่อย่างใดนะครับหรือว่าการดัดแปลงใดๆมานะครับห้องเครื่องเนี่ยสภาพเนียนๆแบบนี้เลยนะฮะพวกตามจุด mark สีจาก คิว ซี โรงงานอยู่ครบๆนะครับผมไม่มีรอยคราบน้ำมันไหลเยิ้มนะฮะส่วนเรื่องน้ำมันของเหลวต่างๆแล้วก็แบตเตอรี่เดี๋ยวตรวจสอบตรวจเช็คกันอีกทีหนึ่งนะครับก่อนส่งมอบนะฮะไม่ต้องห่วงดูแลก่อนปล่อยครับแล้วก็ในส่วนของแผ่นเพจตัวรถเดิมๆโรงงานอยู่ครบนะเพจมกอยู่ตรงนี้นะฮะมีครบถ้วนสมบูรณ์ แก้มด้านในนะฮะน็อตไม่มีรอยไขรอยแกะฝากระโปรงเดิมครับไม่ได้มีการแกะซ่อมทำสีนะฮะสังเกตนะฮะดูเปรียบเทียบกันได้เลยนะครับผม นะครับหัวน็อตยังคมยังสวย ส่วนแผ่นกันความร้อนนะฮะสภาพสมบูรณ์เกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จุดแปะสติกเกอร์นะฮะเดิมโรงงานแนบสนิทเรียบเนียนนะฮะ นะครับตามรูระบายความร้อนยังคมยังสวยเม็ดอาร์ตอยู่ครบสวยงามฝากระโปรงเดิมครับไม่ได้มีการแกะซ่อมหรือว่าแกะทำสีส่วนคานหม้อน้ำนะครับด้านหน้าแล้วก็ด้านขวาด้านซ้ายเนี่ยเดี๋ยวไล่เรียงดูกันเลยนะไฟหน้ากันก่อนนะฮะไม่ได้มีการแกะไขแกะซ่อมหัวน็อตไฟหน้าไม่ได้มีการแกะเปลี่ยน นะครับตัวคานเนี่ยไม่มีรอยบิดรอยเบี้ยวหรือว่า รอยไล้จากการทำสีนะฮะสังเกตนะตัวน็อตที่จะยึดตัวคานหม้อน้ำด้านขวากับด้านหน้าเนี่ยไม่มีรอยไขรอยแกะนะคือคานเดิมเลยไม่ได้มีการอุบัติเหตุหรือว่าไปชนมาตรงนี้จะเป็นปั๊มเดิมจะเป็นปั๊ม R เดิมๆโรงงานแล้วก็ปั๊ม L จะอยู่ตรงนี้ครับคือฝั่งซ้ายนะครับจุดยึดนะฮะตัวคานหม้อน้ำด้านซ้ายกับด้านหน้าไม่มีรอยไขรอยแกะครับเดิมๆมาจากโรงงานเลยนะฮะไม่ได้มีการชนหนักมาแน่นอนครับรถทุกคันนะครับมีตรวจสอบตรวจเช็คแล้วก็ คิว ซี ให้อย่างละเอียดก่อนจะเข้ามาแน่นอนนะครับทุกคนได้รถที่สบายใจได้แน่นอนนะครับมั่นใจได้ว่ารถมือสองคุณภาพดีนะมีรับการมีวันตีให้นะครับผมใครที่กำลังมองหานะครับรถกระบะสี่ประตูใช้งานดีสภาพสวยไม่ต้องจ่ายดาวผ่อนเริ่มต้นเบาๆแค่ เก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับคันนี้ตอบโจทย์มากครับกับเจ้าตัว Toyota Revo Prerunner สองจุดสี่ E Plus ปี สองพันสิบแปด จดทะเบียนปี สองพันสิบเก้า คันนี้นะครับพร้อมใช้งานแน่นอนครับเดี๋ยวเปลี่ยนยางให้ใหม่ก่อนส่งมอบฟรีพวกอ่าพวกค่าดูแลรักษาต่างๆเดี๋ยวเราดูแลให้ก่อนส่งมอบนะครับสนใจนะครับรีบทักไลน์หรือว่าโทรหาผมได้เลยนะครับเบอร์โทร ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง สาม หนึ่ง แปด แปด สอง หก แอดไลน์เบอร์โทรนี้ได้เลยนะครับหรือว่ามาดูรถตัวจริงที่บริษัทเพชรยนต์ได้เลยนะครับยินดีให้ทดลองขับก่อนตัดสินใจนะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดการรีวิวรถดีๆแบบนี้อีกนะครับขอบคุณมากครับ